คาราคูดาวตบทีมชาติตุรกีโพสต์เย้ยหยันอาร์เจนตินาหลังคว้าชัยคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ แต่งานนี้กลับลากลีโอเนลเมสซีมาด้วย ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกกลุ่ม บี ที่ประเทศญี่ปุ่นทีมชาติตุรกีเอาชนะอาร์เจนตินา สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า หลังจบเกมเอฟราคาราคูดาวตบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีโพสต์ฉลองชัยหลังจบเกมว่า Messi Silence หรือแปลว่าแฟนเมสซีเสียใจเป็นการแสดงพฤติกรรมสุดแสบอีกครั้ง ทั้งนี้ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์ยุโรป สองพันยี่สิบสาม รอบรองชนะเลิศ เมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาเอบราคาราคูได้แสดงพฤติกรรมสุดแสบไปทำท่าแลบลิ้นใส่ผู้เล่นทีมชาติอิตาลีหลังตุรกีได้แต้ม ซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นการเย้ยคู่แข่งซึ่งซึ่งหน้าและคราวนี้ผู้ตัดสินไม่ปล่อยผ่านแจกใบเหลืองให้คาราคูด้วย โปรแกรมนัดต่อไปของวอลเลย์บอลหญิงตุรกีพบกับบราซิลวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนเวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย